2 หากท่านเป็นทนายความฝ่ายจำเลย นายสองมกราและนายหนึ่งมกรา แนวทางการต่อสู้คดีและคำแนะนำลูกความ กไก่ การวิเคราะห์ข้อเท็จจริง จำเลยที่หนึ่ง คือนายสอง เป็นลูกจ้าง ซึ่งปฏิบัติงานตามคำสั่งของนายจ้าง อุบัติเหตุเกิดขึ้นในขณะปฏิบัติหน้าที่ราชการ มิได้มีเจตนาทำให้เกิดความเสียหาย รถโดยสารเป็นขององค์การ ซึ่งอาจมีความบกพร่องทางเทคนิคหรือระบบเบรกไม่สมบูรณ์ ขอไข่ ประเด็นข้อกฎหมายที่ต้องต่อสู้ 1 อุบัติเหตุไม่เกิดจากความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของลูกจ้าง อาจเป็นเหตุสุดวิสัย เช่น เบรกขัดข้อง ถนนลื่น หรือยานพาหนะมีปัญหาทางเทคนิค หากไม่มีการตรวจสอบสภาพรถอย่างรอบคอบโดยองค์การ ถือเป็นความบกพร่องของนายจ้างเอง อ้างอิงมาตรา 420 425 427 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ 2 ลูกจ้างไม่ต้องรับผิดเกินกว่าความเสียหายที่เกิดจากการกระทำโดยจงใจหรือประมาทร้ายแรง หากเป็นเพียงความประมาทเล็กน้อย นายจ้างไม่อาจเรียกค่าเสียหายได้ทั้งหมด หลักกฎหมายแรงงาน อ้างมาตรา 582 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่า ลูกจ้างต้องรับผิดเฉพาะเมื่อประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง 3. ผู้ค้ำประกันมีวงเงินรับผิดจำกัด สูงสุด 200,000 บาท หากศาลเห็นว่าความเสียหายเกิดจากเหตุสุดวิสัย หรือไม่ใช่ความประมาทร้ายแรงของลูกจ้าง ผู้ค้ำประกันไม่ต้องรับผิด แม้ต้องรับผิดก็ต้องอยู่ในวงเงินจำกัดตามสัญญาเท่านั้น 4. องค์การต้องพิสูจน์ความเสียหายจริง ต้องแสดงใบเสร็จและหลักฐานการจ่ายเงินจริงครบถ้วน หากมีส่วนของค่าเสียหายที่เป็นค่าเสื่อมหรือค่าซ่อมตามรอบปกติ ต้องหักออก คอควาย แนวทางปฏิบัติของทนายจำเลย 1. ขอสำเนารายงานตรวจสภาพรถและประวัติการบำรุงรักษารถก่อนเกิดเหตุ 2. สอบพยานผู้โดยสารหรือพนักงานซ่อมบำรุง เพื่อยืนยันว่าอุบัติเหตุอาจเกิดจากปัญหาทางเทคนิค ไม่ใช่การขับโดยประมาท 3. ต่อสู้ว่าเป็นอุบัติเหตุระหว่างปฏิบัติงานโดยสุจริต ซึ่งนายจ้างควรรับภาระเอง 4. หากศาลเห็นว่าต้องชดใช้ให้ต่อสู้เพื่อจำกัดความรับผิดเพียงบางส่วน เช่น ขอให้ลดค่าเสียหายลงตามส่วน หรือขอให้ผู้ค้ำประกันรับผิดเพียงวงเงินไม่เกิน 200,000 บาท งองู คำแนะนำต่อจำเลย ให้ยอมรับข้อเท็จจริงเรื่องการเกิดอุบัติเหตุ แต่ปฏิเสธว่าเป็นการประมาทอย่างร้ายแรง เตรียมพยานเอกสารและพยานบุคคลเพื่อพิสูจน์เหตุสุดวิสัย หากแนวโน้มคดีไม่เป็นผลคดี อาจขอเจรจาไกล่เกลี่ยกับโจทก์เพื่อชำระค่าเสียหายเพียงบางส่วน จอจาน สรุปจุดยืนของจำเลย อุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยไม่ได้จงใจ เป็นเหตุเพียงความประมาทเล็กน้อย หรือเกิดจากความบกพร่องของระบบรถ องค์การควรรับภาระเอง ผู้ค้ำประกันมีความรับผิดจำกัดตามสัญญาเท่านั้น